นะครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการตั้งค่านะครับสำหรับเครื่องที่ลง Windows 10 มาใหม่นะครับ ท่านสามารถดูเนื้อหานะครับบางช่วงบางตอนได้นะครับตรงคำอธิบายด้านล่างนะครับ
Ella quiere que la haga suda, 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 suda. Ella quiere que la haga suda, quiere que la haga suda, quiere que
นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องครูไฮเปอร์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และก็ให้คนอื่นสามารถมองเห็นคลิปการสอนของผมได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับขอบพระคุณครับ นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมจะคลิกขวาในหน้าจอ ว่างๆนะครับแล้วก็เลือกคำว่า Personal นะครับเสร็จแล้วเราจะมาเลือกตัวนี้ครับก็คือตัวที่เป็นทีม นะครับกดเข้าไปแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างครับเราจะเห็นตัวนี้ครับคำว่า Desktop เราจะเลือก นะครับไอคอนที่จำเป็นทั้งหมด 6 อันหรือ 5 อันนะครับแล้วแต่เครื่อง ติ๊กเสร็จกดโอเคครับเสร็จแล้วเราจะได้ไอคอนมาขึ้นหน้าจอนะครับอันนี้ไอคอนแรกที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ นะครับต่อมาก็คือการเปลี่ยนเป็นหมวดภาษาไทยนะครับก็คือเรากด Control Panel ครับแล้วเลือกหาไอคอนตามนี้นะครับก็คือเราจะเลือกเป็น small นะครับเพื่อให้เลือกมองเห็นทั้งหมดนะครับของไอคอนเสร็จแล้วเราหาคำว่า Region ครับ เรากดเข้าไปครับมันจะเป็นรูปโลกสีเขียวๆกับนาฬิกานะครับอันนี้มันตั้งค่าพื้นฐานมาเราเปลี่ยนให้เป็น Thailand นะครับในเรื่องของ format หมวด format นะครับ ทีนี้พอเรากดเสร็จได้ Thailand เสร็จไปที่ Admin ครับ อันนี้ผมเลือก Thailand เสร็จนะเสร็จแล้วผมไปที่ Admin ครับอันนี้สำคัญนะครับก็คือเราจะ change ตัวเนี้ยให้เป็น System ตัวเนี้ยให้เป็น Thailand นะครับอันนี้สำคัญก็คือถ้าเราไม่เลือกนะครับมันจะทำการลงโปรแกรมบางโปรแกรมไม่ได้ นะครับสำคัญนะครับ พอเลือกเสร็จนะครับมันจะขึ้นเมนูขึ้นมานะครับแล้วทำการกดปุ่มเข้าไปเครื่องจะทำการรีสตาร์ทตัวเองครับ นะครับต่อมาก็คือในเรื่องของการตั้งนะครับเวลานะครับแล้วก็โซนเวลาอันนี้ผมจะกดที่ Control Panel ก่อนนะครับแล้วก็ไปที่ Data มันจะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้ครับเรากด Change ที่เป็น Time Zone ก่อนตัวนี้ผมจะเลือกเป็นโซน Bangkok นะครับเราก็เลือกหา Bangkok ให้เจอแล้วเรากดครับ พอเรากดได้เสร็จนะครับเราก็กดโอเคต่อมาโซนที่ 2 ก็คือ Change นะครับในเรื่องของเวลาก็คือส่วนด้านบนนะครับพอเรากดเวลานะครับเราเช็คเวลาว่ามันไม่ถูกต้องเราก็ทำการเปลี่ยนเวลานะครับเพื่อที่จะทำการอัปเดต Windows นะครับเพื่อจะให้เครื่องมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนครับเสร็จแล้วเรากดโอเคครับ จะรีสตาร์ทเครื่องก็ได้หรือไม่รีสตาร์ทเครื่องก็ได้นะครับถ้าเราตั้งเวลาเสร็จนะครับ นะครับต่อมาเราจะเปลี่ยนในเรื่องของการเปลี่ยนภาษาระหว่างคีย์บอร์ดนะครับผมก็จะกดที่ Control Panel ก่อนแล้วไปที่ Region นะครับกดเข้ามาครับแล้วเลือกหาคำว่า Language นะครับพอเรากดเสร็จครับมันจะขึ้นหน้าต่าง System ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วเราจะเลือกหาครับเลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับมันจะมีการกดที่คีย์บอร์ดข้างล่างตัวนี้นะครับปุ่มนี้นะครับเรากดเข้าไปครับ พอเรากดเข้าไปเสร็จนะครับเราก็เลื่อนหาอีกหมวดหนึ่งครับก็คือในเรื่องของ Keyboard Setting นะครับ เรากดเข้าไปครับมันจะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วไปที่ Language นะครับ Option นะครับกดเข้ามาจะขึ้นหน้าต่างบาร์ตัวนี้เข้ามาไปที่ Advanced Key ครับ มันจะมีให้เราเลือก2อันนะครับก็คือติ๊กฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาผมจะติ๊กฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ไปที่ Change Key นะครับแล้วก็เลือกปุ่มที่เราจะให้สามารถสลับระหว่างภาษาอังกฤษกับภาษาไทยครับเสร็จแล้วทำการกดโอเคครับ นะครับพอเราตั้งค่าพื้นฐานเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายคือการอัปเดตครับ เราจะอัปเดต Windows ก็ให้ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับของใครใช้ Wi-Fi เราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ของใครที่เชื่อมต่อเป็นสายแลนเราก็เชื่อมต่อเป็นสายแลนครับทีนี้ในการอัปเดตครับ นะครับเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการอัปเดตนะครับก็คือเราจะกดที่เมนู Start นะครับแล้วกดที่ฟันเฟืองจะเป็นSystem นะครับมันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วเราเลือกหาครับก็คือเรากดที่ตัวอัปเดต Windows ครับตัวนี้นะครับมันจะให้เราทำการเช็คก่อนแล้วกดเช็คครับตัวนี้สำคัญนะครับก็คือตัวนี้จะทำการอัปเดต Windows ทั้งหมด Driver ทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถลง Driver ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้นะครับผมทำคลิปในการสอนไว้อยู่กดที่ตัว i ด้านบนได้เลยนะครับเพราะว่าจะมีการติดตั้งผ่านโปรแกรมนะครับที่เป็น Auto Driver อยู่นะครับทีนี้พอมันเช็คเสร็จนะครับมันก็จะทำการ install นะครับเสร็จแล้วมันจะให้เรากด restart เครื่อง1ครั้งครับ นะครับมันก็จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะครับก็ยังไม่มีโปรแกรมอะไรนะครับท่านสามารถคลิกที่ตัว i ด้านบนนะครับก็คือดูวิธีการติดตั้งโปรแกรมฟรีนะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับ ท่านสามารถกดดูนะครับและสามารถไปทำต่อได้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่ดูจบขอบคุณนะครับ